4
3 3 4 3
3 4 3
เอาเลย
ล่าง26เนาะล่าง
มักก็ไปซื้อถ้ามีอยู่นี่ซื้อเลย
อืม
ครับ
เด้อ
ครับผม
ครับสาธุครับ
ครับ
คือพ่อเองก็คือเป็นทุกข์อยู่ดอก
ครับ
นะ ยัง หลงอดหลงลืมเล่าบ่ได้แม่บ้าน
ครับ
แต่ว่าพ่อบอกว่าเลขงวดเนี่ย มันบ่ไปไส ที่ไปสูงกว่านั้นก็บ่ไป
ครับ
เด้อ
ครับ
ก็คือสิจำกันได้
ครับ
เนี่ย
3
นี่นะ
ครับผม
เบิ่งเอาแล้วกันนี่
4
นี่
3
3 4ตัวเดียว
3 4 3นะครับผม3 4 3นี้เป็นบนเนาะพ่อเนาะ
2ตัวล่าง36
36
ระวังให้แน่ล่ะเพิ่นสิเอาดีดขึ้นให้อีกได้
อ๋อเป็นอายุของแม่นะครับ3663
ครับ
663เป็นอายุของคุณแม่เนาะ
ได้แน่นอน
อืม
เด้อ
ครับผม
พี่น้องทุกคนนั่นล่ะที่มามื้อนี้บ่มีหยังฝากพอบ่มีหยังฝากได้เพราะว่ามันยังเสียใจอยู่
ครับผม
เพิ่นวางซั่น เพิ่นว่าให้แนว ฝากเพิ่นไปแน่เพิ่นว่า
ครับ
พ่อก็เลยอดบ่ได้ก็บอกไป
ครับ
เนาะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ไปพิจารณากันเอามักกะเล่นบ่มักกะบ่เป็นหยัง
ครับ
ผ่านไปเด้อ
ครับผม
ถ้ามักกะ
สู้ๆนะครับอาจารย์นะครับสู้ๆนะครับผม
เฮ็ดจังใดก็ให้พ่อพักฟื้นใจดีๆซะก่อน
ครับครับพ่อต้องสู้นะพ่อ
พ่อต้องสู้เพื่อพี่น้องทุกคน FC ทุกหม่องทุกบอนต่างถิ่นต่างจังหวัดก็โทรมาให้เป็นกำลังใจ
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดี บ่มีไผดอกเนาะที่อยากเป็น นี่มันก็เป็นอย่างกระชั้นชิด พ่อก็เสียใจหลายคือบ่ได้คำตอบจากเราว่าเจ็บหม่องใดปวดหม่องใดเนาะ
ครับผม
พ่อยังก็ซอยเหลือเราบ่ได้ คือว่าเราเป็นแบบกระทันหัน บ่ได้เว้าได้จากัน เนาะ เดี๋ยวก็เฮ็ดจังใดก็ต้องได้ แต่ว่ามื้อนี้คล้ายๆกับเราบอกว่าให้ น้ำจิตน้ำใจของขวัญพี่น้องไปแน่
ครับ
เด้อ
ครับผม
ก็เพิ่นบอกว่าจั่งซั่น เนี่ยยังเสียง
ดีครับ 3 4 3 3 4 3
3 4 3
เอาเลย
ล่าง26เนาะล่าง
มักก็ไปซื้อถ้ามีอยู่นี่ซื้อเลย
อืม
ครับ
เด้อ
ครับผม
ครับสาธุครับ
ครับ
คือพ่อเองก็คือเป็นทุกข์อยู่ดอก
ครับ
นะ ยัง หลงอดหลงลืมเล่าบ่ได้แม่บ้าน
ครับ
แต่ว่าพ่อบอกว่าเลขงวดเนี่ย มันบ่ไปไส ที่ไปสูงกว่านั้นก็บ่ไป
ครับ
เด้อ
ครับ
ก็คือสิจำกันได้
ครับ
เนี่ย
3
นี่นะ
ครับผม
เบิ่งเอาแล้วกันนี่
4
นี่
3
3 4ตัวเดียว
343นะครับผม343นี้เป็นบนเนาะพ่อเนาะ
2ตัวล่าง36
36
ระวังให้แน่ล่ะเพิ่นจะเอาดีดขึ้นให้อีกได้
อ๋อเป็นอายุของแม่นะครับ3663
3663เป็นอายุของคุณแม่เนาะ
ได้แน่นอน
อืม
เด้อ
ครับผม
พี่น้องทุกคนนั่นล่ะที่มามื้อนี้บ่มีหยังฝากพอบ่มีหยังฝากได้เพราะว่ามันยังเสียใจอยู่
ครับผม
เพิ่นวางซั่นเพิ่นว่าให้แนวฝากเพิ่นไปแน่เพิ่นว่า
ครับ
พ่อก็เลยอดบ่ได้ก็บอกไป
ครับ
เนาะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ไปพิจารณากันเอามักกะเล่นบ่มักกะบ่เป็นหยัง
ครับ
ผ่านไปเด้อ
ครับผม
ถ้ามัก
สู้ๆนะครับอาจารย์
ติดตาม
สู้ๆนะครับผม
เฮ็ดจังใดก็ให้พ่อพักฟื้นใจดีๆซะก่อน
ครับครับพ่อต้องสู้เนาะพ่อ
พ่อต้องสู้เพื่อพี่น้องทุกคน
ครับพ่อต้อง
FC ทุกหม่องทุกบอนต่างถิ่นต่างจังหวัดก็โทรมาให้เป็นกำลังใจ
ครับ
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดี บ่มีไผดอกเนาะที่อยากเป็น นี่มันก็เป็นอย่างกระชั้นชิด พ่อก็เสียใจหลายคือบ่ได้คำตอบจากเราว่าเจ็บหม่องใดปวดหม่องใดเนาะ
ครับผม
พ่อยังก็ซอยเหลือเราบ่ได้ คือว่าเราเป็นแบบกระทันหันบ่ได้เว้าได้จากันเนาะเดี๋ยวก็เฮ็ดจังไดก็ต้องได้ แต่ว่ามื้อนี้คล้ายๆกับเราบอกว่าให้